สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมารีวิวสำหรับอ่านะครับตัวรถนะ Tuscany นี่ GPX tuscany นี่ นะครับ รีวิวไปเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวตัวกล่องกันนะครับตัวชาร์จนะครับ ความจุ ยี่สิบเก้า ลิตรนะครับรุ่นนี้เลยครับ เอช เอช ยี่สิบเก้า นะครับ นี่ครับสีนะครับ สีขาวนะครับกับสีขาวนี้ ถือว่าใกล้เคียงนะครับเหมือนเลยนะครับไม่แตกต่างนะครับนี่นะครับสำหรับความจุนะครับรุ่นนี้นะครับชาร์จ เอช เอช ยี่สิบเก้า นะครับ สองพัน กว่าบาทนะครับ นะครับแต่นะครับ นี่ครับตัวขายึดนะครับรุ่นนี้เพิ่งออกนะครับ นะครับยังไม่มีขายึดนะครับเราต้องใช้ขายึดของ Vespa มาทำกันนะครับนี่นะครับขายึดก็เราแปลงตรงนี้นิดนึงนะครับขา Vespa เนี่ยขาตรงนี้เขาจะยาวไปนะครับแล้วก็ตัดแล้วก็เจาะรูตรงนี้นะครับแค่นี้เลยนี่นะครับแล้วตัวนี้นะครับก็นะครับ ใช้ขากลางเดิม นะครับขากลางเดิมออฟตรงนี้นะครับเชื่อมตรงนี้ นิดนึงนะครับนี่แล้วก็ยึด ได้เลยนะครับเพราะว่าอ่าของเวสป้าตัวนี้จะไม่มีแกนกลางตรงนี้นะครับเขาจะแยกชิ้นมาเราก็ไม่ได้ใช้อ่าตัวชิ้นตัวนั้นนะครับเรามาใช้ตัวของเก่าตัดมานะครับนี่ครับก็จะเป็นแบบนี้เลยครับนี่ครับ ก็จะเหมือน ของตรงรุ่นเลยนะครับ นะครับ fitting ก็เป๊ะๆนะครับเฉียงนี่ครับ เป๊ะๆเลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวไปดูนะครับหมวกเราจุได้ขนาดไหนนะครับ ตัวหมวกเอ้ยตัวกล่องนะครับ อ่าเปิดยังไงเนี่ย เอา นี่ ตัวกล่องของตัวนี้นะครับก็ใส่ หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะครับแล้วก็เหลือๆเราก็สามารถยัดตรงนี้ได้นะครับพวกอุปกรณ์ต่างๆนี้ครับ นะครับเราใช้อันนี้นะครับเวลาที่ อ่า หมวกกันน็อกแพงๆนะครับเราก็เอาเก็บไว้ตรงนี้ได้นะครับนี่ปุ๊บนี่ปุ๊บก็ปิดโป๊ะเลยนะครับตรงนี้ดึงออกไม่ได้นะครับอ่าตัวนี้เวลาขันนะครับมันจะหมุนตามนะครับข้างบนข้างบนจะมาอ่าเป็น มันจะหมุนตามนะครับมันจะไม่สามารถเอาออกได้นะครับ นี่นะครับมันจะล็อกตายตัวเลยนะครับใช้กุญแจล็อกนะครับนี่ครับ สำหรับ ท่านใดที่เล็ง กล่องรุ่นนี้อยู่นะครับหรือว่าอ่าแหลกท้ายใส่กล่องแบบนี้นะครับก็แนะนำ นี่นะครับ มันก็จะนี่นะครับ fitting ก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ นี่ครับ โอเคครับผมสำหรับ รถรุ่นนี้นะครับผมสำหรับ GPX tuscany นะครับนี่ใส่แหลกตัวซาร์ เอช เอช ยี่สิบเก้า ครับ โอเคครับผมลองไปหาซื้อกันดูนะครับสวัสดีครับ